บานนี่ รถมันหยุดปึ๊บ อ๋อ ขึ้นซอยกันคือย่านย่านฮักอยู่เลยรั่วกันเลยคนบ่เท่าเก่าแล้วตู่ เออเออ อ่ะมาในพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาในคลิปนี้ หนวดก็ได้มา แวะเวียนมาเยี่ยมมาหยามทั้งแม่ตู้หกปีอีกแล้วพี่น้องเว้ย อ่าเนาะ สภาพตรงนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้อง พี่น้องเว้ยมาแต่ห้าแต่หน้าได้พี่น้องเว้ยมาแต่ให้เมื่อกี้นี่ แบกพื้นมาเนี่ยนี่ใช้คุณพี่น้องเว้ย อ่าตัวเนี่ยอยู่ได้นี่พี่น้องเว้ย อ่า ภาพฮะบ่จ้าไปแจ้งมาได้พี่น้องบรรยากาศฝนตกมืดแน่พี่น้องเว้ย อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าหนาแพร่ก่อนพี่น้องเราจะค่อยไปถามไปไทยแล้วพี่น้องเว้ย โอ้ไปตู้นี่ก็ได้พอได้อีก อ่า โอ้เบิ่งน้ำเนาะหายโซ่ โอ้ โอ้บานนี่ รถมันหยุดปึ๊บ อ๋อ ขึ้นซอยกันคือย่านย่านฮักอยู่เลยรั่วกันเลยคนบ่เท่าเก่าแล้วตู่ เออเออ กาทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสุขุสู่คน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางหน่วยกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมกาแวะเวียนมาหาทั้งแม่ตู้ หกปีเจ็ดปีแล้วพี่น้องไป <laughs> เนาะก็ คือฮู้กันแล้วพี่น้องจะว่าอย่างไรเนาะมาแต่หน้าเราก็ได้เนาะ โอเคนี่ก็ถือว่านักหน่วงถึงในพี่น้องเว้ย โอ้หนาววะตู้
เออนะ
เออหนาวเนาะ
เออ
เออมาแต่หน้าตีโดยโดยสบายดีโดยเอาซะใส่มือไว้กินขนมกันซะ
เออ
เออ อืมอืม เออไปเฮ็ดหยังนามื้อนี้
เรียกเขา
ยังเกี่ยวข้าวอยู่ เออฝนห้ำเนี่ยเนาะ อืม หาแบกพื้นมาพร้อมติ
เออ
เออตัว ฝนตกเปียกเปียเนาะ เออหมุดเต็มเบิดเลยนี่ อืมจะหมดมาเข้าแล้วบ่มื้อนี้
ว่าห้องอะไรมาเช้า
เอ้ากินให้ฉัน
กินซื้อมา
โอ้กินเพื่อนเพิ่นนะ แต่ว่ากินข้าวแล้วมานอนอยู่นี่ เอ่อ บางมื้อก็มากินอยู่นี่ แล้วแต่เนาะ เออ ฝนตกดีขนาดพี่น้องเลย เอออุ้ยตกกา อ้าวหัวกระไดเนาะ ให้ดูกระไดให้เลย
Anh
เฮ็ดเอง ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหัวกระไดเองเฮ็ดสามขันเราก็ได้เรายังหูเลยพี่น้องว่า ว่าเฮ็ดหัวกระไดสามขันเออ เออเนาะเราเราจะใส่เป็นหาขันเพื่อว่ามันทีกว่านี้ อืม ฮักอันนี้ลุดขึ้นไปนี่ลุด ตุยได้นี่ ทำน้ำหนักละลายได้นี่ อุ้ย ขาเมียบ โอ้ มาถ่ายรูปเอากันยามนี่มาไว้เด้อเฮ้ย เนาะ อืม อยาก อยากได้เฮือนใหม่อยู่บ่
เอ้า
ได้อยู่
เออจะได้ ลูกได้
เอาใหญ่ส่ำใด
ใหญ่ทำดินใหญ่เลยนะ
ใหญ่ส่ำดินใหญ่ โอ้โห ใหญ่ส่ำดินใหญ่ว่าซั่น
ใหญ่หน่อยก็เอา
เออเออเออใหญ่หน่อยก็เอาเนาะ ให้ดีกว่านี้เนาะ เพราะให้มีหม่องส้นหม่องเศร้าเพราะฝนบ่พาเนาะ เอออันนี้ยังเปียกเบิดผ้าเจ้าห่มผ้านี่บ่นี่นะ
บ้า อ่านี่ชื่อ
ห้องซื่อๆเอ่อผ้าห่มแท้ๆอยู่ไสซั่นนี่
ฮะ
ผ้าห่มเจ้าน่ะ
ฮะ
อันผ้าเจ้าห่มนอนน่ะอยู่ไส
นี่ อันนี้
อืม ผ้าห่มนอนแท้ๆเลยติอันนี้ผ้าปูนอน
เออ
อืมเนาะ โอ้ ยังได้อยู่ติ
เออ
บ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อ บ่ย้านผีบ่กับเพื่อนหลังใหญ่
บ้า
บ่ย้านติ อืมเขาจะมีหม่องอยู่หม่องเซากันเนาะ เจ้าที่อันดินดอนต้นหญ้าเจ้าได้ใช่ สิปลูกอยู่ไส ฮะ ปลูกอันนี้ ปลูกได้บ่มันดมมีบ่เดี๋ยวนี้
ปลูกได้นะก็ได้ปลูกได้
เออ ปลูกอันนี้ติ
ปลูกทางติ
โอ้ยปลูกอันนี้บักบักพร้าวแล้วสิหล่นใส่
ได้ อ่า
ต้องต้องปลูกหม่องไม้
ปลูกวันไม้ปลูกข้างนี้
ปลูกข้างนั้นอีกบักพร้าวต้นนั้นอีก
เอ๊ะ
อืม
นะโยตุเก่าใช่ไหมคะ
เออ คือจะว่าเห็นนะบ่าวเจ้าไปเบิ่งไปเบิ่งทางพุ่นแม่นบ่
แม่เนี่ยเราไปเบิ่งที่
อืมแล้วแบบแล้วว่าคำ พอมี มีอันน่ะมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลืออยากเฮ็ด สร้างเรือนสร้างชาติเจ้าแล้วว่าเพิ่นเจ้าว่าสิปลูกอยู่พุ่น ปลูกทั้งทั้งข้างทั้งกล้วยเจ้าปูนะ
อ่า
เพื่อ เพื่อสิปลูกอยู่พุ่นแม่นบ่อยู่นี่มันต้นมะพร้าว
เออ
ใกล้พร้าวยังหล่นใส่เรือนหัก
อ่า
เออเนาะ ได้ยังไปกินข้าวมื้อนี้กินกับข้าวมื้อนี้
คนไหน
บ่ได้ยัง
วายมันทำแกงวายมัน
แกงไว้ใครจะหา
มามัน
เออ
เยอะเลย
อายะบ่เอามีอายะอีกบ่ อืม มีอายะอีกพี่น้องมัน โอ้ยเนาะ เออ อ่าเตอ เรายังบ่ฮู้เลยพี่น้องไว้ว่า
เรายังแน่ใจดูตัวนะจ๊ะ
ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เฮ็ดที่ในชาติเราสิได้ย้ายไปอยู่อีก ทางศิลปะและสิ พวกให้ทางพุ่นพี่น้อง
เป็นอะไรดุง
เนาะ ฮะ
เป็นอะไร
ถ้าถ้าเบิ่งไทยเบิ่งเบิ่งคนไปอยู่แล้วแหละ
อ่าเห็นแล้วเป็นอะไรสภาพ
ว้าจักสิว่าจังไดฮะ
จักคำสิเว่าเนาะ
เออ แล้วว่า
สุดสุดดีเลยพี่น้องเลย
โดยสบายดีเด้อทางเรา
สบายดีลุงสบายดีสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง
โดยโดยโดย
ได้ยังกินข้าวแรง
บ่ไม่ได้กิน
หมูมีน้ำกิน ไอ้เนาะหนาวบ่
เออหนาวแล้วคน
เอาขนมมาซื้อขนมมาต้อนตัว
เออ
เออเบิดแล้วบ่มีน่ะ
นะ
ยังอยู่
อ่า
อืม
ฉันกินว่า
กินมื้อกินกินกินเทื่อจักห่อน่ะ
กินแค่เลยช่องชอบ
เดือนละสองห่อ
อืม
แล้วเลยบ่
เออ
เบิดมื้อ
หมดเลย
อ่า
เป็นแน่นี่ฉันเนาะ
ร้อยนิดดิ
เออนึ่งแล้วว่าข้าวแรงมื้อนี่
เอา
ข้าวนั้นนึ่งแล้ว
ยังทันนึง
มาแล้วบ่ ยังอยู่อ่ามาแม่สัน
ไม่มีข้าวแรงอยู่ในตัง
ยังไม่ได้ตำ
ยังบ่ได้ สารเราบ่มีบาดเฮ็ดจังได๋
อย่าตำเข่าอีกก็บ่ได้ง่ายบาดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อันแบบเขาแล้วหากับปุเกียวเด้เครื่องกุญแจ
อืม อืมเอาข้างละตัวเด้อ
ข้าวก็ยังบ่มีอยู่บ่
ต่อผ้าลงกันเลย
พอแล้ว
อืม
เขาจะตามเขาเดียว
ข้าวสารก็บ่มีเนาะ
บ่มี
โอ้ยกอดบ่บ่
เป็นยังไงไปทำทั้งหม่องนะ
เลาะสำรวจเบิ่งเดินแล้วแล้วกว้างอยู่เดินนั่นนะบ่าวแล้วก็แม่นเบิดแล้ว
หม่องดินดอนตอนดินดอนตอนหญ้าเพิ่น อื
เออเวิงนี่แม่นเบิดติ
ม อืมอืม
เออ เต็มอยู่
แสดงว่าปลุกเพื่อนนี่ปลุกหม่องใดก็ได้เนาะ
แม่นมองใดมันกว้างๆงามๆก็เฮ็ดได้เบิดเราอ่ะบ่ได้ยากเราอ่ะ
อืม พอแต่ว่าหมายตรงก้นตรงเผาก้งเผาเนาะ
นะ แม่น
ก้งเผาไม่ได้เด้
หน่วยตรงนั่นแหละเนาะ ไปจันตู้เดี๋ยวเฮาออกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เออเออเออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออเจ้าโทษ
สบายดีเด้อ
อ่า
เออ
อืม
หนาวเลยพี่น้องเนาะแต่ก็ว่าก็บ่เนาะ
อืม นาเด้อแบกมาพื้นมากินเนาะ
เออโอ้ฝนบ่ตกแฮม
อืม มันก็ตกตก
ที่ได้น่ะไปบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเราก็ได้ไปอยู่คุมื้อเนาะ
โยกพี่น้องเลย อืม สำรวจเบิ่งเฮือนบ่ สำรวจเบิ่งคือเก่า
พอได้แต่ผ้าเขียวนี่มุงเรา ทางชั้นมุ้ยผ้านี่ก็เนาะ พี่น้องเอ้ยไปหลาไปขอบคุณขอบใจหลายๆ
เบิ่ง
ไปว่าทั้งน้องเพิ่นอันมานำพอได้บางคำก็ พอได้น้องเพิ่นซอย
กลางคืนนี่ อันน่ะต้นใต้เยื้องหยังใต้หยังอันนี้
ได้ล่ะ เออเออเตรียมน้ำกันนี่แหละเฮา
กลางคืนนี่ใช้โคมบ่นี่
บ่มีลูกเอ้ย
ไปขอบใจหลายๆล่ะขอบใจ
บ่มีบ่มีโคมบ่มีไฟบ่
ไปเมื่อเฮากับบัดนี้เนาะ
โคมก็ทันไม่ไฟก็ทันไม่
เออ
พอได้
โอ
น้องเพิ่น้มาซอยเบิ่งซอยแปรน้ำพี่น้องเนาะก็นี่แหละมีอยู่สอง
เข็มนี่บ่มีไฟเลยเนาะ เออ บ่มีหยังเลยพี่น้องแท้
รับผู้ใหญ่เพิ่นซอยมา
เออเนาะ คำ
ของ
คำว่านั่นก็มีนะ แผ่นน่ะนะ แผ่นแสงอันยังแสงอาทิตย์ที่ว่าแผ่นโซลาร์เซลล์เนาะหมายทางเพิ่นคือสิดีพี่น้องเพื่อว่า
เอาก็สิประมาณนี้แหละ ว่า ลาแล้วก็จบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ยามค่ำๆคืนเนาะ
เนาะ บ่ตูนก็สิออกปะก่อนบัดในช่วงค่ำๆแลงๆฝนก็ตกฝนเนาะ
ข้าวกินน้ำจำปาหรือว่าลูก ความสะดวกสบายเลยพี่น้องเพื่อว่า ลาดตกไหมหยังโอ้
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับที่นี่บ่ตูนไปเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ผิดพลาดประการใด
ยเนาะ
ต้องขอโทษ
ที่ว่าจั่งใดหนวดก็ได้พี่น้องเว้ยเห็นได้ก็ได้มีแต่ มีแต่ความสงสารนั่นแหละเนาะ หนาวก็หนาวบาดนี้ก็กระจอดอยู่ บันได แถบนี้บ่มีไฟฟ้าเลยเนาะ ไฟฟ้ามาบ่ฮอดแถบนี้เนาะ เออบ่มี
แค่ไฟฟ้าไฟฟ้านี่
เฮ้อ มาแล้วแถวนี้ได้มีบ่เออเฮือนหลังนั้นมีเนาะ
เออไม่
อันนี้อันนี้มีบ่ บ่มีนะหลังนี้
นี่บ่มีตัวนั้นมี
บ่มีเนาะ เฮือนระบาวแล้วก็บ่มี เออ
จ้า
เออเออเฮือนระบาวก็บ่มี แสดงว่าแถวนี้มีหลังเดียว เออ ทำจังได้ น้อยก็เอาใหญ่ก็เอาเนาะ
เออ
อืมก็แต่ว่า มีหม่องไหนมันดีกว่านี้เนาะ
เออเออ
อืม โอ้พี่น้องนะเนาะ อากาศมิตรภาพให้พี่น้องเนาะติดตามเบิ่งกันพี่น้องเลยความคืบหน้า แล้วก็พิจารณานำทั้ง ถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเพื่อว่าให้ทั้ง ตู้เพิ่น มีหม่องพักอาศัยที่ดีขึ้นในชีวิตบั้นปลายก็ว่าได้พี่น้องเนาะ เฮ้ย ว่าอย่างนั้นอยากเลยมีแต่ เบิ่งว่าใช่เบิ่งบรรยากาศรอบเพื่อนเพิ่นมากำลังเอกพี่น้องเว้ย นี่เลย
โดยสวัสดี
โดยโดยนางเอกประจำช่อง มากับกึเนี่ย เนาะ เปียกไปเลยเนาะ
โอ้ท่านแปลก
เออ เนาะเพิ่งเลยผู้ มันหนาผลที่จักสิคิดมันงอดแล้วขึ้นไปอยู่เนาะสารพัดเด้อนี่
เออมันใหม่
มุดแต่ผู้น่ะมุดนี่กันป๊าดโต
อืม
มันนอนสิบ่ครบเจ้าบ่นี่
บ่
บ่ครบ โอ้แม่
ผักมันเต้งมาถึงมา
อืมเห็นบ่น้องพร
ใช่มา
น่ะน้องพรบ่เห็นนะ
เราไปจับ
เออเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า
ว้าวเธอ
เออ
ก็มาดักเรื่องงามใน
เออ เออพุ่นน่ะอุ
ว้าลุง
้ยมุดมุดแดงไฟบ่น่ะ
เออ
อ้าวอุ้ยปัดออกซะแม่ เออ
แม่ก็ใช่ไงเออ้
เออ โอ ยเนาะบาดนี่
ไอ้เต้าแน่
มุดมีแต่มุดแดงไฟเลยพี่น้องเว้ยน่ะ
อ้ามันขึ้นมามีเครื่องหวานก็มันขึ้นนั่นน่ะนะ
อืม
ยามคนอยากตกแล้วมันขึ้น
แล้วผลอยากตกมันขึ้น
อืม
อืม
นี่ชอบใช้เครื่องหวานกินไวๆก็มันขึ้นกินทำไมก็มันขึ้น้
โอ เนื้อกินแล้วไปถิ่มแค่หม่องเดียวบ่กินแล้วบ่
เออ
บ่ถิ่มลงไว้ไว้จูดไว้เผา มันจังบ่ครบหมดจังบ่ขึ้น
เออ เออ
หมดขนมคือกันจังได๋นี่หมดขึ้นนี่ มันจะบอกเก็บไว้ดีๆยามกินทงกันเบิดแล้วเจ้าก็ ถิ่มออก จูดเก็บกอง
เราก็บอกกินผู้เดียวดอกลุงเรา ให้ร้านแล้วเนี่ย
เออให้หลานนำ
ร้าน ดูหลาย
อืมอืม
คนนี้เด้เราละเมอ
เออ อ่า เนาะ รอบขาพี่น้องเว้ยเบิ่ง โอ้เสาใช้กัน เบิ่งบรรยากาศ ว้าวต้องผ่าหลังถึงตั้งถึงตั้งได้พี่น้องเว้ย คือด้านเนื้อบัด อ๋อ จัก สิว่าจังไดนึกว่าบ่แม่นเฮือนคนบ่ได้พี่น้องเว้ย อืม อืม ฮะ ฝนตกผ้าลงค่ำพี่น้องหน่อยก็จะได้ ขออนุญาตเมื่อก่อนบาดนี้ เนาะ อ่า เดี๋ยวอัน ลูกสิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ
เดี๋ยวมื้อใหม่จะเข้ามามาหาใหม่
เออ
อัน อันเดี๋ยวน้องลูกจะบอกชื่อลูกเด้อ
เออ
ชื่อลุงหนวดเด้อ
เออ
ชื่ออยู่บ่บัดนี้
เออเจอ
ชื่อเนาะมามื้อหน้าสิถามชื่ออยู่บ่นี่
เออ
เออ
เจอลุงหนอด
เออเมื่อกี้นี่คนที่ออกไปเมื่อกี้ชื่อหยังซะ
ฮะ
คนที่เมื่อกี้นี่ชื่อหยัง
อันนั้นพอตูน
พอพอตูน
เออ
เออได้หูอยู่พี่น้องของพอตูน เออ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 อันพอตูนเนาะ
เออ
อันลูกซื้อลุงหนวดเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวเข้ามากัน โอ้ไก่กับพ่อไก่บาดโอ้
เออ
อืม อืมอ่าสกะลำลาทั้ง เอฟ ซี เด้อเสยเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
สบายดีเด้อตู่เด้อ
เออเออ
โดยสบายดีตู่
สวัสดี
โดยโดยอ่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เออ
โดย
สวัสดีนะลูก
อ่าขอให้ได้เงินใหม่เงินงามเด้อ อ่า เนาะ ไปบ้านเมื่อเฮาก็ไป เมื่อบำบำบานนี่ โอ้กันจ้องกับคนกับผสมกันจักดิ เฮ้ย อืม เฮ้ยเนาะ ก็ พอดีมี ทางผู้ใหญ่ทั้งบตูนพี่น้องแล้วก็ เพิ่นสิว่าจังใดเนาะเพิ่นก็ยังพิจารณาว่าสิ ช่วยเหลือเป็น สิสร้างเฮือนสร้างชาติให้เราพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิบ่แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาน้อยหรือเอาใหญ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิเฮ็ดเอาแบบพอดีพองามเฮ็ดให้พอเราอยู่เนาะเราอยู่คนเดียว เรื่องที่ดินต้นหญ้าก็ ถือว่ามี หลายอยู่พี่น้องหลายทั้งอ่าทั้งเป็น แบบเป็นหยังว่าเพิ่นเอิ้นเนี่ยระบ่าวแล้วเป็นคนกำพี่น้อง แบบว่าเราจะปลุกใส่ก็ได้ว่ะเรื่องดินตอนหญ้าถือว่าบ่ยากนะ ขอแต่มีเครื่องปลุกไม้สร้างเฮือนสร้างซาน เนาะ เมื่อพี่น้องเลย แน่อยู่หนทางก็ได้ งอกก็สิออกอยู่นี่ อืม อืม อืมอืมอืม เฮ้า ข้าไม่กิโลบาทนี่ เออนี่กับข้าไม่กิโลโอ้ทางนี้ออกที่นี่เขาโอ้ ฮึบโอ้ทางนี้อามาเนี่ยทางนั้นเข้าไปบาทนี่ โอ้ไหน
คือเก่าลงมา
เออเป็นข้าไม่กิโลเนาะ
เลขเลข
เออเลขว่า
แม่น
ผมจะรอได้สะ
ซื้อกิน
ซื้อกิน เออไปไปไป
ไปไป
เออไปกดยางก่อนบ่ อ่า หนทางนี่โอ้ยพ่อสิแหง อืม อึ๊บ อึ๊บ แหงกับแหงจักเถื่อ ฮะ กลับมาพี่แต่บ้านนี่เพื่อน หอรถแล้วพี่น้องเว้ย โอ้
ไม่กันเลย
อาบน้ำเรียบร้อยเนาะทางนั้นโอ้ โอ้ อาบน้ำไปใช้ ฮะ
เดินไปดิลูก
โดยสิไปใช้
ไปใจอยู่เพื่อน
บ่มีแผนการได้นี่ เออ ออกทงหน้านะเนาะ หูเลยนัดกันจะออกทงหน้า เออ ของงานดินเน็ตแล้วเราคำเลย <laughs>
แม่เก้า
อ่านี่พี่น้องหลังจากที่กลับมาแต่เฮือนไปตู้
บรรยากาศ
หกปี
กินข้าวกันนะลุง
มา พี่ย่อพระเขาพระน้ำมาพี่น้องจะออกไปแต่ก็ได้ โอ
ว่าสอง้หมื่นกว่า
ยเนาะ
เบิ่งแต่โดนตัวตอนนี้ก็เท่าไหร่
นี่นี่เขาดอย
อันนั้น
มีหยังนี่
เก้าหมื่น
อันนี้ลาบหมูกับแกง
เก้าหมื่น เก้าหมื่นกับแสนอะไรกว่า
หน่อไม้
อืมแกงหน่อไม้
เก้าหมื่น
โดย
แสนได้หลายเนาะ
เจียวพริก
แสนไหนโอ้ยแสดงว่าสองเบางยาวดังกว่า
อืม
โอ้ย ช่องบ่ยาวเพิ่นโอ้เริ่มต้นได้นั่น
ถูก
ว้ายผู้ติดตามสองแสนผู้ใด
คุณ
เออ
แม่ไม่ไม่เข่าแม่
ฮะ
ไม่เข่าแม่
ข้าวกินข้าว
อ่าผู้ดีได้ฉันมาเลยพุ่นน่ะ
อืม อืม มันยังมาผลบ่
เออ
อืม
ผลน่ะมานั่นน่ะ
งอบัดสิออกเด้เนาะ
เมื่อยเด้
มาแม่จ่าโดยแม่
ก็จะว่า
จะได้จะได้
อืม
กำลังกันจีอันนั้นคือว่ามาอีกแหละ
อืม อาโก้ยว่าคือว่า
ของกิน
ของกินมื้อ
แบบนั้นเลยฮะ เจ้าโกย
จ้า
พอๆกับแกงบอนบ่
ลีแล้วก็นะบอกลี
อืม
จ้าดำเพื่อน
บอก ก็อะไร
เราจ้า
อืม
ฮ่าตัวก็คือเห็นเราที่ตกมุมกูนะ
อืม
นี่เราไปแก
นี่คือ เธอเรื่องมาปุระ
ไม่ยัง
กินแม่ลูก
ไปยัง ฮะ
เบา
เอากินก้อนกินก้อนเจ้านะ เจ้าเว้นนี่เขาแกงบอนขั้นข้อแม่นติ
ลงมือลงมือ
อ่า เอาไหม อืม
ก็ตลก
คือว่า เขาแกงบอนขั้นมือเอ้ยบอนขั้นมือหรือขั้นคอ
อืม
อืม
คันประตูนี่เหรอ
เนี่ย เออ
บอน แม่เอาในหัวมันก็คัน
อื
จะตัด
ม อันนี้ห่วย
อัน
มันได้
ห้องติ๊ก เดี๋ยวไปห้องก็ดัง
อืม เบิดบ่แหละแกงหอยเบิดบ่
เก่งหอย บุ้มเบิดซ้ำขันแหง
อืม
วินวินอย่าอ่างเดียวเว้ยอะไร
โอ้ย
อ่าง
เฮ้ย
ก็ได้
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ตาตัวไหนตัวไหน
อืม
วินอย่าอ่างจะมีตาเรียบไหม
มันขำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อบ่จะขู่จะคนเป็นพี่น้อง เอฟ ซี มันขำนี่เด้อ
ก็เลย เออมาเริ่มพี่น้องกินข้าวพร้อมกันเด้อ มาเด้อเอฟซีทุกคนมากินข้าว
เออ
แล้วก็
อืม มันยังเข้าตา ฮะ กี่พุ่น อืม แกงหน่อไม้ ครับ อีหยังนะอันบอก
ลาบซินโน
ตับจีนหมู
นะ
เอ้อมันยังละมับโลดนะ
ยังหรอก
ฮันเด้ลูกชายเราฮัน
เอา
ผมยังก่อนลูกชายเรา
อื
ยังก็ลูกชายเรา
เออ
ม
มีเมียแล้วบ่
มีแล้วมีแล้ว
อยู่ไสเฮือนอยู่ไส
คนอยู่ลุม
อยู่ดงพูน
อืม
เลย
เอาพี่น้องก็
กินมันลุง
กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยล่ะ
เอ้ย เดี๋ยว
ดมมันก่อน
อืม กินก่อนโนด
ใช้เบิ่งหั่น
อืม
เอาหน่ะลงมาได้
มามามา
เอ่อลาบหมู
อืม
อืมอืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้หน่วยขอจบคลิปปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเดี๋ยว
สบายดีกินข้าวนำกันเด้อเนาะ
เลย
อ่ามืดๆแน่หน่อยนึง
อืม
ขอโทษขออภัยหลายๆอ่าลำตัวแห้งดำเนาะ
เดี๋ยวโดนหน้าประตูน อืม
ตามนำมา อังได้มัน
โอ้ย
แต่ตัวอังมา
กินข้าวกินน้ำ
หน้ามันคนต้นอยู่เตรียมไปเช่น
เอ็มมาตอน
ออกส่งนะ
มาแวะมาตอนละ
อืม
จึงไหวแท้
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งฮะ
จอนด้วย มึงใจดิ
จ้า
จีนเจนไปแต่
เออ อันนี้แต่งนะอันนี้ น้ำบ่ทันอาบ
ยังมาทันอ่ะ
ว่าล็อกนี่นะยังไม่ได้หรอกเพิ่นนะ
อันนี้ อาบแล้วแต่ยังบ่ได้แต่งเนาะ
โอ้ยเรียบร้อยอยู่
อืม
แหละหรือยัง
ยังล่ะว่ายัง
เพิ่นสิแต่งไปใส่ติ
เออ
ไว้
ตุแต่งของทงหน้าดิ
น่ะคันขโมยคำยามานในจีนเยอะ
เออ
จำกู
อากาศ มุ้ยอย่างไรพี่น้องก็ไม่แต่ให้ทางนอกผมกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องคำนะเดี๋ยวลุงหนวดก็จะได้ออกมันคำมันมืดทางก็ยากฝนก็ตกมันมืด
ถ้าเอ็กปรงนี่บริ ได้เอ็มตอนทั้งนั้น
เนาะลุงหนวดขอจบคลิปปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อขอลำลาทางพ่อพี่น้องซี
ที่ไหน อันนั้นตัวนี้มัน
เบิดจุกูจุคนลำลาเด้อสบายด
รับแล้ว รับีแล้ว
เด้อ
เออสบายดี
อืม ดีแม่งเบิดจุกูจุคนเนาะพี่น้องหลังจากที่มา แต่เฮือนทางแม่ตู้ หกปีพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ฝนตกใส่เขาโอ้จักสิว่าจังไดพี่น้องเว้ย เนาะ
หยังน่ะ
ไอ้ด้ามันตอน
กาไม่แต่อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเฮงปังเบิดจุกูจุคนสำหรับคลิปนี้สบายดี